สวัสดีครับเพื่อนๆคลิปนี้ผมนำหลวงพ่อโบหล่อโบราณ เจ้าของพระเดิมที่นำมาให้เช่าเนี่ยเขาบอกว่าเป็นเนื้อระฆังเก่า นะครับเขาเป็นคนนครนะครับเขาบอกว่าเป็นเนื้อระฆังเก่า ของที่วัดนะครับแต่ผมดูแล้วเป็นพระแท้นะครับเพื่อนๆแต่ผมดูหาข้อมูลแล้วก็ไม่เจอเลยครับแต่เท่าที่ดูแล้วเป็นการหล่อโบราณจริงๆเพราะว่ามีการระเบิด จากองค์พระแล้วก็ การหล่อออกมาเนี่ยค่อนข้างหล่อได้สวยงามแล้วก็เป็นกระไหล นะครับมีกระไหลทอง นะครับเพื่อนๆแล้วก็มีการระเบิดของผิวองค์พระนะครับตามองค์พระมีการเก็บตะไบ เพื่อนๆลองดูตรงนี้ที่หัวไหล่ เดี๋ยวผมจะโฟกัสให้ดูนะครับ มีการระเบิด ของผิว ก็คือมีการหล่อ นะโบราณจริงๆส่วนคราบที่เพื่อนๆเห็นก็เป็นคราบ กระไหลทองนะครับเพื่อนๆ ส่วนที่ฐานก็จะมีการเขียน นะครับว่าหลวงพ่อโบนะครับวัดศิลาชลเขตแล้วก็ อำเภอศรีชนเนี่ยเราจะเห็นตำแหน่ง หัวไหล่ด้านขวาที่ผมให้ดูอยู่ก็คือการระเบิด จากในหุ่นนะครับ ส่วนผิวด้านหลังเนี่ย ถ้าเพื่อนๆดูเนี่ยจะเห็นชัดเลยว่า จะมีสีทอง ที่ปิ้นที่ลอกออกมาเนี่ยครับ นะครับเป็นสี เป็นเป็นสีทอง เป็นพระที่หล่อแน่นอนนะครับเพื่อนๆน้องเขาบอกเป็นเนื้อก้นระฆัง ผมก็พยายามหาข้อมูลแต่ไม่เจอ ตรงนี้ก็เป็นอำเภอศรีชนแล้วด้านนี้ก็ จะมีเนื้อเกินมีการเก็บตะไบ นะครับ พระนี่ค่อนข้างมีขนาดที่เขื่องเลยนะครับเพื่อนๆความสูงอยู่ประมาณ สาม จุดห้า เซนนะครับเพื่อนๆก็ถ้าพบถ้าเจอนี่ ไม่มั่นใจก็อย่าเช่าเด็ดขาดและผมเข้าใจว่าพิมพ์นี้น่าจะมีน้อยเพราะผมดูแล้วก็ไม่ตรงกับพิมพ์ร้อยปี นะครับ ก็ช่วยน้อง เข้ามาก็คือเช่ามา เพื่อนๆลองดูเนื้อหานะครับเป็นการหล่อโบราณผิวด้านหลังต่างๆการระเบิดเนี่ยที่เป็นรูพุนตามผิวแล้วก็ ตัวอักษรเนี่ย ที่อยู่ด้านหลังอำเภอศรีชนเนี่ยจังหวัดนครศรีธรรมราชเนี่ยนะครับ ก็เป็นพระที่หล่อออกมาได้สวยงามนะครับเพื่อนๆมีน้ำหนักค่อนข้างมากมีกิ่งด้วยนะครับเขย่าแล้วก็ค่อนข้างจะดังเรามาดูด้านหน้ากัน จะเป็นหลวงพ่อโบ นะนั่ง อุ้มบาตรมืออุ้มบาตรสองข้างนะครับ พิมพ์ค่อนข้างที่จะสวยงาม เข้าใจว่าไม่เคเลยครับเพื่อนๆสำหรับองค์นี้เพราะเขาเป็นคนพื้นที่ นะครับ เพื่อนๆลองดูนะครับ ถ้าพบถ้าเจอ นะครับ ไม่มั่นใจก็อย่าเช่าเด็ดขาดคือบางทีถ้าพระมีน้อยเนี่ยมันก็หาตัวเปรียบยากนะครับ เพราะผมเทียบพิมพ์ดูแล้วก็ไม่เจอ ในพิมพ์ร้อยปีเลย นะครับพิมพ์ร้อยปีก็จะมีบาทเล็กบาทใหญ่มีหลายเนื้อ นะครับสำหรับองค์นี้ หลวงพ่อโบ หล่อโบราณเป็นก้นอุดกิ่งเรามาดูที่ ด้านใต้นะฮะด้านก้นกันเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้ เพื่อนๆลองดูกัน กิ่งนี้เข้าใจว่าน่าจะเป็นกิ่ง ทองแดงนะครับ ผมจะโฟกัสให้ดูว่าจะเห็นไหม ก็เป็นก้นทองแดง เนี่ยอุดกิ่ง นะครับองค์ค่อนข้างที่จะใหญ่ นะครับลองดู จะเห็นไหม เวลาอยู่ในกรอบเนี่ยค่อนข้างที่ดูยากก็จะมีการสะท้อน ส่วนที่ฐานเนี่ยก็จะมีการเก็บตะไบ เนี่ยเราเพื่อนๆดู จะมีการเก็บตะไบนะฮะ ถ้าพระหล่อโบราณ มีการฝนตะไบที่หน้าตัวหนังสือแล้วก็ที่ฐานที่จะมีเนื้อเกิน นะครับนี่หลวงพ่อโบอินทสุวรรณโนด้านหน้า ลองมาดูด้านหน้ากันดูที่บาท เห็นนะนิ้วมือค่อนข้างที่จะคมชัด ไม่เก๊แน่นอนนะครับแต่ผมเองไม่ใช่สายตรง นะครับเพียงแต่นำมาให้ชมกัน พอดีน้องเขามาให้เช่า นะครับเราดูแล้วเออน่าจะเป็นพระแท้ก็ช่วยน้องเข้าไป พอดีเขาเดือดร้อนนะครับ ดูที่ใบหน้า นะครับ ก็จัดว่าเป็นพิมพ์ที่ค่อนข้างที่จะสวยงาม นะครับ หลวงพ่อโบวัดศิลาชลเขต นะครับดูด้านหลังกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆดูที่ผิวเปิด เราจะเห็นฮะ สีทองแล้วเห็นเนื้อภายใน นะครับก็เป็นเนื้อผสมโลหะผสม ก็ มีน้ำหนักมากก็น่าจะเป็นเนื้อโลหะผสมนะครับเพราะน้องเขาบอกว่าเป็นเนื้อระฆังเก่า นะครับดูการตะไบ ที่สังกติก็ยังมีนะครับไล่มาถึงที่ต้นคอ ดูที่ศีรษะ ดูการระเบิดของหลุมหัวไหล่ด้านขวา ระเบิดในหุ่นนะครับถ้าพระหล่อโบราณจะต้องเป็นลักษณะนี้ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ถ้าคิดว่าพอมีประโยชน์ก็กดติดตาม ถ้าคิดว่าไร้สาระก็ขอให้ข้ามไปขอบคุณครับ